ใครที่ติดตามการแข่งขัน Dota ทู ที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้ว่างานระดับ Major อย่าง Lima Major สองพันยี่สิบสาม นั้น มันก็เป็นงานที่เรียกได้ว่าหลาย ๆ อย่างมันพังไม่เป็นท่า จนทำให้นักแข่ง และก็ผู้ชมถึงกับสาปส่งกันอย่างถ้วนหน้า และในวันนี้เราจะมาดูความพังพินาศของงานนี้กันว่าทำไมกันมาถึงถูกขนานนามว่าเป็นการแข่งขัน e-sport ที่พังที่สุดงานหนึ่งเลยก็ว่าได้กันล่ะครับ กลับมาอีกครั้งกับ G Fuel รสชามะนาวจากเกม Resident Evil สาม แบบกระปุก และรสจากเกม Dead by Daylight รวมไปถึงอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะที่มีให้เหล่าเกมเมอร์จับจองกันได้แล้ว ทั้งแบบกระปุกและก็ซองแบ่งที่กำลังมีโปรโมชั่นตอนนี้ ใครสนใจสั่งซื้อที่ร้าน Gamery Shop ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ งานระดับ Major ของเกม Dota ทู อย่าง Lima Major ที่มีผู้จัดเป็น โฟร์ ดี Esport และ ePulse ก็จัดออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร แถมยังผู้ชมในสนาม และบนอินเทอร์เน็ตต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า งาน Major ต้นปีงานนี้อาจจะเป็น Major ที่ห่วยที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้ โดยปัญหาที่หลายๆคนกังวลตั้งแต่ที่งานยังไม่เริ่มขึ้นนั้น ก็มาจากเมืองที่ไปจัดงาน มันก็กำลังมีการประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้น แถมรัฐบาลในประเทศเปรูเองก็ยังประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ด้วย นั่นจึงทำให้ community ของ Dota ทู รู้สึกกังวลกับความไม่ปลอดภัยต่อนักแข่ง และผู้ชมที่มาจากต่างประเทศ แต่ทางผู้จัดอย่าง โฟร์ ดี Esport นั้นก็ได้ออกมาประกาศว่างาน Lima Major จะมีการจัดต่อไป อีกทั้งตั๋วในการขายเฟสแรกนั้นก็หมดลงอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาแค่ เก้า นาทีเท่านั้น เมื่อคอมมู Dota ได้ยินเช่นนี้ พวกเขาก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาระดับหนึ่งที่งานจะไม่ล่มแบบสายฟ้าแลบทว่าแฟนๆนั้นก็ใจชื้นกันได้ไม่เท่าไหร่ เมื่องานเริ่มขึ้นปัญหามากมายก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด โดยปัญหาแรกที่เรียกได้ว่าทำลายความรู้สึกของผู้ชมทั้งในสนาม และบนโลกอินเทอร์เน็ตเลยนั้น ก็คือความล่าช้าของการถ่ายทอดสด ที่ในวันแรกของการแข่งขัน มันก็เกิดปัญหาขึ้นจนมาทำให้งานต้องล่าช้าไปหลายชั่วโมงด้วยกัน จนทำให้แฟนๆในงานต่างก็นั่งเอือมระอากับความไร้ประสิทธิภาพในการจัดการ แถมผู้ชมในการ live stream เองนั้น ก็ต้องนั่งถ่างตารอดูการแข่งขันมาอย่างยาวนาน เพราะว่าในการไลฟ์วันแรกนั้น มันก็กินเวลาไปมากถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว หรือว่าเกือบ หนึ่ง วันเลยนั่นแหละครับ แถมปัญหาที่เกิดขึ้น ทางผู้จัดก็ไม่ได้มีการออกบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำให้คนดูนั้นถึงกับงงงวยกันเป็นใหญ่ว่า สรุปแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาทางด้านเทคนิค หรือปัญหาอะไรกันแน่วะ ยิ่งคนดูใน stream เองก็หนักเข้าไปใหญ่ เพราะต้องนั่งดูจอดำไปหลายชั่วโมงกว่าที่ภาพจะกลับมาได้ เนี่ยเนี่ยดำแบบในฟุตเนี่ยแหละครับ ซึ่งไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้หลายแฟนได้มองย้อนกลับไปในช่วงของเซี่ยงไฮ้ Major ที่มันมีปัญหา delay เกิดขึ้น แถมการจัดการก็ยังเข้าขั้นห่วยบรม แต่งานนั้นก็เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะ แต่นี่มัน สองพันยี่สิบสาม แล้วนะเว้ย ปัญหาแบบนี้เนี่ยมันยังเกิดขึ้นได้ยังไง มันก็เลยทำให้หลายคน นอกจากจะสาปส่งผู้จัดแล้ว ก็ยังสาปส่งวาวอีกด้วย ว่าทำไมถึงเลือกผู้จัดแบบนี้กันเนี่ย นอกจากเรื่องของ delay แล้ว มันก็ยังมีเรื่องของ production ที่เรียกได้ว่าทำให้ผู้ชมปวดหัวสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงการไลฟ์ที่เสียงของผู้ชมในงานนั้น มันกลับดังเท่ากับเสียงของนักพากย์และนั่นมันก็เลยให้ผู้ชมแทบจะฟังเสียงนักพากย์ไม่รู้เรื่อง เพราะเสียงมันตีกันไปหมด นี่ยังไม่นับเรื่องของการ live stream ค้าง แล้วก็เสียงหายเหลือแต่เสียงนักพากย์อีกด้วย จนทำให้ผู้ชมนึกว่ามานั่งฟัง live stream นักพากย์ Dota ทู แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียอีก
Um, so that's that's good for T S M here. I think
Yeah, but Mag does get Force Staff as well, right?
it's important.
He does.
Which helps.
It, it's more that you're, as Magnus, it, with his role against Lina, you're very reliant on not being seen.
และปัญหาที่เกิดขึ้นกับ live stream นั้น มันก็ได้ผู้คนสาปส่งในช่องแชทกันอย่างสนุกสนาน จนผู้ดูแล live stream เองนั้นก็ยังต้องปรับโหมดการพูดคุยให้ได้เฉพาะ emote เท่านั้น เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์และคำด่าจากผู้ชมของไลฟ์และที่ยิ่งไปกว่านั้นเลยก็คือเรื่องของกราฟิกในการใช้สลับเป็นพื้นหลัง มันก็ช่างจ้าเสียเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าจนผู้ชมมากมายนั้นก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่ามันจ้าจนแสบตา แถมลายกราฟิกพื้นหลังก็เคลื่อนไหวจนน่าปวดหัว และยิ่งบวกกับคุณภาพของ live stream ที่ไม่ได้ดีแล้ว มันก็ยิ่งทำให้ความทรมานเกิดขึ้นอย่างทวีคูณ ผู้ชมต้องทนทั้งแสบตาแล้วก็ปวดหัวอย่างหนัก แต่ว่าไอ้เรื่องกราฟิกเนี่ย มันก็ได้มีคนนำไปเปรียบเทียบกับ Major ก่อนหน้านี้ อย่าง WePlay Animajor ที่แม้ว่ากราฟิกมันจะมีสีฉูดฉาดก็ตาม แต่ด้วยความที่มีการปรับแสงสี และก็เงาให้เข้ากับ stream อนิเมะ มันก็ได้ผู้ชมไม่รู้สึกทรมานในการรับชมเท่าไหร่นัก แถมยังได้รับเสียงตอบรับที่ดีอีกด้วย ว่าเป็นหนึ่งในงานที่ครีเอทีฟที่สุดงานหนึ่งเลยก็ว่าได้ พูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นกับผู้ชมในไลฟ์ไปแล้ว เราลองมาดูประเด็นที่เกิดขึ้นกับผู้ชมในสนามกันบ้าง เพราะว่ามันก็ระยำไม่แพ้กันเลยทีเดียว โดยสิ่งแรกที่ผู้ชมเข้ามาในสนามและต้องพบเจอเลยนั้นก็คือจอภาพฉายการแข่งขันที่มันช่างใหญ่เสียเหลือเกิน อันนี้เราประชดนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยจอมันเล็กมากเมื่อเทียบกับงาน Major หลายๆงานที่ผ่านมา และด้วยความที่จอมันเล็กๆเนี่ยผู้ชมในสนามนั้นก็แทบจะมองไม่ออกว่ามันเกิดอีหยังขึ้นวะในจอ ยิ่งผู้ชมที่อยู่ไกลนั้นแทบไม่ต้องสืบเลยล่ะครับ ได้แต่หลับตาฟังนักพากย์เอา เพราะมองไปก็มองไม่เห็นจินตนาการเอาล้วนๆ และด้วยความที่ delay เกิดขึ้นในงาน มันก็ได้ผู้ชมที่ซื้อตั๋วคู่ทีมลิควิดเจอกับทารอนมานั้นต้องโดนบังคับให้ออกจากสนาม เพราะว่ามันดันหมดเวลาในการเข้าชม หรือจะเรียกได้ว่างานมันกินเวลาเกินเลยกว่าที่ควรจะเป็น และมันก็ได้ผู้ชมที่โดนขับออกจากสนามนั้น ต่างก็ไม่พอใจ และก่อนหน้านั้น มันก็มีประเด็นไล่ผู้ชมออกจากสนามก่อนเวลา แถมยังไม่คืนเงินให้กับผู้ชมเหล่านั้นด้วย มันก็ยิ่งทวีความเดือดเข้าไปกว่าเดิม เพราะมันเหมือนกับเป็นการเอาเปรียบผู้ชมอย่างมาก และยิ่งพื้นที่ในการจัดงานนั้น มันก็ไม่ได้ออกมาเหมาะสม ผู้ชมในงานต่างก็ต้องทนร้อน เพราะว่าแอร์ทำงานได้ไม่ทั่วถึง ยิ่งบูธผู้เล่นเองก็ยิ่งเจอปัญหาแอร์เสียอีก ร้อนสิครับงานนี้ อากาศว่าร้อนแล้ว อารมณ์ของผู้ชมและผู้เล่นในงานนั้น ร้อนกว่านี้เป็นร้อยเท่า จากการจัดการที่หละหลวมแบบนี้ ในด้านของผู้เล่นเองนั้นก็เจอปัญหาเช่นเดียวกัน อย่างที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ อย่างเรื่องของแอร์ในบูธนักแข่งนั้นพัง จนทำให้ในห้องนั้นร้อนอบอ้าวอย่างมาก แต่นั่นก็เรียกได้ว่าน้อยมากถ้าเทียบกับประเด็นอย่างสายเคเบิลดันรั่วลงมาใส่บูธของนักแข่งพัง จนต้องมีการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน และไหนจะเรื่องอุปกรณ์การใช้ในการแข่งขันที่มันดันพังตอนแข่งอีก ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ คีย์บอร์ด รวมไปถึงคอมของผู้เล่นเองก็ยังพังกลางงานแข่งก็มีมาแล้วจนทำให้ต้องเกิดการหยุดเกมอย่างยาวนานเพื่อให้ทีมงานนั้นได้เข้ามาเปลี่ยนเครื่องคอม โดยหนึ่งในนั้นก็เป็นแมตช์ที่เจอกันระหว่างทีม Spirit และก็ทีม Shopify Rebellion ที่มันทำให้เกิดมีมที่ว่าเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่ แอร์ ที ซี เหลือ เอช พี อยู่สี่นานที่สุด
Spear and now trying to control, see if they can run him down. Arturo, oh, the pause right beforehand.
Whoa! Well, he's dead.
four H P.
Oh, that is the look of a sad Shadow Fiend who is about to go down. P C Lag Mira.
Oh boy. Gabe, this is this is tough.
Yeah.
I mean, their top lane is losing versus the Mars and versus the Rubik Collapse. And I cannot believe they're actually winning this top lane. This is insane. Phenomenal start coming out for the side of Team Spirit.
You can sort of find a chance to get a kill with the Shadow Fiend.
Lift, pull someone back out of position, then spear them even further out of position. <laughs> They can't get these raises and stuff, so.
ซึ่งการหยุดระหว่างเกมนั้นมันก็เกิดขึ้นบ่อยมาก และไหนจะบวกกับการ delay อีก ในบางครั้งเองนั้น มันก็ทำให้นักแข่งถึงกับเอือมและไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี และนั่นก็เลยมีนักแข่งบางคนได้หาอะไรฆ่าเวลาโดยการดูหนังผู้ใหญ่มันในบูธแข่งมันเสียเลย เรียกได้ว่าโจ่งแจ้งดุดันไม่เกรงใจใครแบบสุดๆ และด้วยความพังของงานขนาดนี้ แม้แต่ผู้คนในประเทศเจ้าบ้านอย่างเปรูเองก็ยังออกมาบ่นว่า พวกเขารู้สึกอายจนแทบมุดแผ่นดินหนี เพราะว่านี่มันเป็นงาน Major ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศของพวกเขากับการแข่งขัน Dota ทู และการที่มีผู้จัดห่วยแตกแบบนี้ มันก็เป็นการทำลายภาพลักษณ์ของเจ้าบ้านแบบไม่มีชิ้นดีจนมาทำให้ผู้คนบางส่วนเองนั้น ก็ยังบอกว่าอย่าได้หาทำที่จะจัดงาน Major ในประเทศแถบอเมริกาใต้อีก ถึงกระนั้นมันก็ได้มีผู้คนมากมายเข้ามาแก้ต่างว่า ความห่วยแตกที่เกิดขึ้น มันมาจากตัวของผู้จัด และไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประเทศเจ้าบ้านเลย เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับการแข่งขัน Major ของเกมอื่นๆ ตัวอย่างเช่น ซี เอส โก นั้น มันก็มีหลายครั้งด้วยกันที่งาน Major ของเกมดังกล่าว จัดขึ้นในอเมริกาใต้ และก็ออกมายิ่งใหญ่สมกับเป็นการแข่งขัน Major ไม่ใช่งาน Major กะโหลกกะลาระดับตำบลอย่าง Lima Major แบบนี้ แม้ว่าในการแข่งขันมันจะสนุกและสร้างความ hype กับผู้ชมมากแค่ไหน แต่การจัดการที่ไม่ได้มาตรฐานผู้จัด มันก็ทำลายความสนุกของการแข่งขันนี้ไปอย่างน่าเสียดาย จนทำให้คอมมูของ Dota นั้น ได้ออกมาเรียกร้องให้วาวเลิกใช้ผู้จัดเหล่านี้ ในการให้บริการงาน Major ไปซะ และให้คนที่มีคุณสมบัติเหมาะสม มาทำเรื่องตรงนี้แทนดีกว่าไหมวะ จากนี้ต่อไปเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า งาน Major หน้าอย่าง The Berlin Major นั้น มันจะออกมาเป็นเช่นไร แต่เมื่อเราดูชื่อของผู้จัดงานอย่าง อี เอส แอล แล้ว มันก็น่าจะทำให้หลายคนนั้นอุ่นใจวางใจได้บ้างว่า Major นี้เนี่ยต้องดีกว่า Lima Major จริงๆ ซึ่งนี่ก็เลยกลายเป็นตำนานความพังของการแข่งขัน Dota ทู ปี สองพันยี่สิบสาม ที่มันก็แสดงให้เห็นถึงการจัดงานที่ไม่เป็นมืออาชีพ จนทำให้งานมันกร่อยเกินกว่าที่ใครหลายคนนั้นจะรับได้นั่นเองล่ะครับ และเมื่อพูดถึงทัวร์สุดห่วยแล้วในการแข่งขัน e-sport ที่ผ่านมานับหลายปี มันก็มีหลายทัวร์ที่ห่วยไม่แพ้ Lima Major หรือบางงานเองก็ห่วยกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจอยากรู้ว่ามีงานไหนกันบ้าง ก็สามารถกดรับชมกันได้ที่คลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ